สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะคะ พบกับเราในช่องพลาย เลิศลักษณ์นะคะเฮ้ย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  จันเจ้าดีใจนะคะ ดีใจพี่เลิศมาเล่นด้วยเฮ้ยเฮ้ยฝนฝนตกนะคะฝนตก อย่าไปนั่งของเพิ่นมันจะหางของเพิ่นนั่น ฝุ่นฝุ่นมาในเปียงฝุ่นเขาเขาผัดฝุ่นกล้วยเข้าปากกล้วยเข้าปากพี่เลิศเขาว่าสิ เห็นบ่ฝุ่น เห็นบ่ฝุ่นกล้วยเข้าปากพี่เลิศกล้วยเข้าปากฝุ่น
เออไปด่าเลย
<laughs> เอาเอาทางนั้นอย่าเตะน้องเด้อ <laughs> ทางหน้าเดินหน้าถอยหลังเอาเดินหน้าถอยหลัง
ไปด่าเลย
เอา
เจ้าเออไปด่าเลย
<laughs> ตัวอะไรอยู่ข้างนอก <laughs> ตัวอะไรอยู่ข้างนอก หนูละงง มันสิหักไม้เพิ่นได้ลูกพอโตแห่งตะมันนำ
มานี่ไปยังหุ่น
เอาละปุ่นเอาวิ่งไปฟ้องแม่แล้วนู่นนู่น พี่เลิศไม่ให้เล่นด้วยไม่ยอมเล่นกับน้อง นั่นไม่ไพ่เพิ่นเด้อ เอาแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้ว เอ้ย <laughs> ย่านน้องวันนี้ <laughs> ย่านน้องแล้ววันนี้จะได้สิเลี้ยงน้องได้บัดนี้ย่านน้องมีการกลัวน้องอีกนะพุ่นโอ้ยล่ะบุญ อย่าทับมือน้องเด้อ ย่าน บ้านเดี๋ยวจับน้องมัวแต่สีเสาเพิ่นอยู่นี่ล่ะนี่ หันตูดใส่กันละฟังนี่เอาเอาหันตูดใส่กันแล้วบัดนี้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาบ่ยอมละพุ่นบ่ยอมละพุ่นพุ่นน้ำพุ่นบ่ยอมแล้วแล่นไปบอกแม่พี่เลิศบ่ให้เล่นน้ำ พี่เลิศบ่คือพี่ดาวเลยว่าซั่น พี่เลิศบ่คือพี่ดาวเลยว่าซั่น เฮ้ยอืมพุ่นเดี๋ยว เดี๋ยวก็สิออกมา แม่เพิ่นก็เบ้ยใจดีแฮงแล้วแต่แต่ลูกสิไปทางใดคะนี่อ่ะผู้พี่ผู้พี่ก็ย่านน้องแล่นมาบัดนี้เอาน้องวิ่งใส่ เฮ้ยพุ่น เฮ้ยพุ่นพุ่นพุ่นเห็นบ่พี่เลิศพี่เลิศกล้วยขับปากเห็นบ่นั่นพี่เลิศเห็นบ่กระสอนพี่เลิศกล้วยขับปากเห็นบ่นั่น พี่เลิศพี่เลิศกล้วยขับปากพุ่นเห็นบ่พุ่นพี่เลิศบ่เลยบ่แนมน้องโอ้ไม่เพิ่นหักอีหยังน้อลูกพ่อใหญ่ตึง อืมอืมกล้วยเข้าปากกล้วยเข้าปากกล้วยเข้าปากเฮ้ยเฮ้ยพุ่นพุ่นเบ้ยพุ่นกล้วยเข้าปากละพุ่นพี่เลิศเอาเฮ็ดกล้วยเข้าปากคือน้องเบิ่ง เร็วเร็วพุ่นน้องเฮ็ดกล้วยเข้าปากพุ่นพุ่นพุ่น เร็วเร็วพุ่น เฮ้ยงึดผู้ใดเลย อ่ะผู้พี่ก็สิดำ ง่าอย่างเดียว นี่เฮ้ยกล้วยเข้าปากกล้วยเข้าปากโอ้ เข้าบ่ได้เข้าบ่ได้ อะไรเข้าบ่ได้ เข้าบ่ได้แม่เป้งมาเม่นแม่โตอะไรเข้าบ่ได้ เอาแล้วเอาแล้วพ่อใหญ่เติงงานเขาเด้อบัดนี้ลูกถึกฝนแล้วบัดนี้ เนี่ยจันเจ้าว่าพี่เลิศนี่กล้วยเข้าปากกล้วยเข้าปากพี่เลิศเบิ่งว่าพี่เลิศแล้วบ่แนมพุ่น <laughs> เอ้ยพี่เลิศบ่แนมหลาเลยหลาอุตส่าห์สอนกล้วยเข้าปาก เอาเอาเอาตัวหยังน้อบัดนี้น้ออ่ะท่านนี่ก็บ่ยันเล่นใส่อย่างเดียว <laughs> ทั้งนั้นละถอยหลังไงน้อง <laughs> พุ่นน่ะพุ่นน่ะโอ้ย โอ้โหจักหยังเลยพุ่นไปแล้วพุ่นพุ่นพุ่นกล้วยเข้าปากพี่เลิศกล้วยโอ้ยบ่ไงถึงงานเข้ามาทัดไม่ไผมาแทนมันเด้อ <laughs> เสร็จบ่ไงเติงงานเข้าลูกเขาสิหนีบัดนั้นนี่ล่ะ โอ้ยตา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 ย เล่นบอลได้ก็งะอันไม่เขาหักบันนั้นลูกข่อย เฮ้ยเฮ้ยพุ่นพุ่นพุ่นเอากล้วยเข้าปากพี่เลิศพี่เลิศมันเขาบอกกล้วยเข้าปากนะเพียงพุ่นบูเฮ็ดลังเลยพุ่นพุ่น พุ่น เห็นบอกเขาบอกกล้วยเข้าปากพี่เลิศจะได้กินกล้วยมึงพุ่น พี่เลิศกล้วยเข้าปากเห็นบ่พุ่น พุ่นพุ่น เอาแล้ว ฝนตก ฝนตกแล้วค่ะนี่เด็กน้อยก็เลยอารมณ์ดี มาเด้อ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  มาเด้อมาเด้อมาเด้อพุ่นพุ่นกล้วยเข้าปาก เร็ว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  เร็ว เร็ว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 โอ้เร็ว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 พุ่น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 มีการทักกวนอีกพุ่นพุ่นเฮ็ดหอทักกวนก็เป็น เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย กล้วยเข้าปากมัดมือเลยสอนพี่เลิศกล้วยเข้าปากนะคะนี่พุ่นพุ่นพุ่นเมื่อยพุ่นปีนอีก บัดนี้เขาเปลี่ยนไม้แล้วบัดนี้เขาเอาเหล็กมาขันบ่อนนี้แล้วเขาบ่ให้เจ้าขันบ่อนนั้นแล้วบัดนี้ดื้อแห้ง ดื้อดื้อดื้อดูดูดูเด็กขี้ดื้ออุ้ยเฮ้ยพุ่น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  เฮ้ยพุ่น จะปีนคอกแล้วนุ่น เด็กยังไม่ถึงหนึ่งเดือนนะคะวันที่สี่ถึงหนึ่งเดือนนะคะนี่พุ่นอ่ะปีนคอกเหยียบขึ้น เหยียบขึ้น เร็วเร็วเหยียบขึ้นพุ่น อ่ะเหยียบขึ้นเหยียบขึ้น พุ่นพุ่น เดี๋ยวพี่เดือนนะครับพี่เดือนก็เล่นใหญ่เลยนู่น โอ้โหพุ่นพี่เดือนเล่นใหญ่เลย ส่วนน้องจันเจ้าก็เล่นนู่นนู่น เออ สิไปนั่งสิไปนั่งกับแต่เล็กอันไม่เขานั่นตัวนั่น เออแผนกเล่นนะคะแผนกเล่น โอ้มันไม่เป็นลูกบอลลูกมันเป็นก้อนดิน พุ่นพุ่นขาหน่อยเคลียร์แมบแมบพุ่นเข้าใจว่าเป็นลูกฟุตบอล เด้อมาเด้อพาพี่เลิศเด้อ เด้อเด้อเด้อ หาพี่เลิศเด้อไปหาพี่เลิศเด้อมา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 เด้อ ดูนะคะแม่แม่ดู สาวจอมซ่าดู เล่นอย่างเดียวเลยพุ่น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  โอ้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 อืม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 เอาเอาจะเอาให้ได้จะกินให้ได้ ขอบคุณนะคะขอบคุณแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง กดติดตาม ให้ช่องพลายเลิศลักษณ์ด้วยนะคะหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์คือหนึ่งกำลังใจนะคะ รักเลิศรักน้อยๆแต่ขอให้รักนานๆนะคะเก็บไว้ในอ้อมกอดอ้อมใจของพ่อแม่แม่ทุกท่านด้วยนะคะ เฮ้ยจันเจ้า โอ้ เล่นตำเหล็กลูกเขา โอ้ย บ่มีหม่องสิอยู่แล่นตำบลน่ะละแล่นตำบลนี่ มาแล้วพุ่นพุ่น เดี๋ยวเอาไปเข้าเต้าแล้วนู่น โอ้ไปสีเขาเขากระถองกำคืน พุ่นพุ่น เร็วเร็วหาพี่เลิศเร็วหาพี่เลิศเร็วโอ้พอน้ำ พุ่นพุ่นพุ่น พุ่นมีการฟึดฟัดฟึดฟัดไอ้พุ่นพุ่น สำหรับวิดีโอนี้นุกก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะได้เจอกันวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ